ตอนนี้ผมอยู่ที่ไทยพิพัฒน์ฮาร์ดแวร์ถนนมะลิวัลย์ขอนแก่นนะครับ ที่นี่เป็นศูนย์รวมเครื่องมือช่างแบรนด์ชั้นนำอุปกรณ์งานช่างต่างๆ รวมถึงวัสดุก่อสร้างแหล่งใหญ่เลยนะครับในจังหวัดขอนแก่น ไปดูส่วนของเครื่องมือช่างกันก่อนเลย ขวามือนี่ก็จะเป็นแอปท็อปนะครับมาด้านฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นบอส ส่วนขวามือสีเหลืองก็จะเป็นดีวอลนะครับ เดินถัดต่อไปอีกจะเป็นโททัลนะครับ แล้วก็เห็นสีส้มมาแต่ไกลจะเป็นแบรนด์ไหนไปไม่ได้นะครับ นอกจากพัมกิน ตรงนี้จะเป็นพัมกินคอร์เนอร์นะครับ เป็นศูนย์จำหน่ายเครื่องมือพัมกินแบบครบครัน มีเครื่องมือพัมกินทุกอย่างเลยนะครับที่นี่ แล้วก็เป็นแหล่งใหญ่สุดที่เดียวในจังหวัดขอนแก่น ขวามือผมจะเป็นแบรนด์มากิต้า แล้วก็แบรนด์เครื่องเชื่อมอย่างเจซิกโปโล แล้วก็เวลโปนะครับ ก็มีชินซาโน่ ถัดต่อมาก็จะเป็นอิงโก้นะครับ ต่อไปก็จะมีสเตนเล่นะครับ ที่นี่ก็ถือว่าเป็นแหล่งรวมเครื่องมือช่างแบรนด์ชั้นนำมากมายเลยนะครับ แบรนด์ดังอย่างมิวอกกี้หรือว่าจะเป็นแบรนด์อื่นๆ ทั้ง Power Tool แล้วก็ Hand Tool มีให้เลือกอย่างมากมายหลากหลายแบรนด์เลยนะครับสำหรับใครที่ไม่มีเวลามาเดินเลือกหาดูสินค้า ก็สามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้นะครับ ผ่านทางแอปพลิเคชัน Hardware Max ซึ่งเป็นแอปของไทยพิพัฒน์โดยตรงเลยนะครับ เมื่อซื้อสินค้าครบ ห้าพัน บาทผ่านทางแอป Hardware Max ก็จะได้ถุงแบบนี้ เป็นถุงผ้าใบใหญ่นะครับ สามารถใส่ของหนักๆได้ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นแผนกออนไลน์นะครับ ก็มีสต็อก ตรงนี้จะเป็นสต็อกทั้งหมดนะครับ ที่ไว้สำหรับขายออนไลน์โดยเฉพาะ ในส่วนนี้นะครับ มีสินค้าแบรนด์ชั้นนำหลากหลายแบรนด์ให้เราเลือกซื้อเลือกหาได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องมาเดินเลือกหาเอง บางท่านอาจจะไม่สะดวกก็สามารถเลือกซื้อผ่านแอป Hardware Max ได้เลย ต้องบอกว่าสต็อกของสำหรับแผนกออนไลน์แน่นๆเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับใครที่สั่งทางออนไลน์ว่าจะไม่ได้ของ ที่นี่เขาส่งของทุกวันก็จะมีขนส่งมารอรับนะครับ เป็นช่วงๆตลอดทั้งวัน ตรงนี้ก็จะเป็นของที่แพ็คเรียบร้อย เพื่อรอขนส่งมารับนะครับ ตรงจุดนี้อาจจะดูเหมือนไม่เยอะนะครับ แต่ว่าของก็จะทยอยออกไปเรื่อยๆ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของพนักงานที่คอยแพ็คของรับออเดอร์นะครับ ของที่แพ็คอยู่นี้ก็จะมีขนส่งมารอรับตลอดทั้งวันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคลังสินค้าแผนกออนไลน์โดยเฉพาะนะครับ ของตรงนี้ก็สำหรับแผนกออนไลน์เลย ต้องบอกว่าสต็อกแน่นมาก ก็ถือว่าสะดวกมากเลยนะครับ ในช่องทางออนไลน์ที่สามารถสั่งซื้อได้กับทางร้านค้าโดยตรงสำหรับใครที่สั่งซื้อผ่านแอป Hardware Max ของไทยพิพัฒน์ก็จะมีส่วนลดต่างๆมากมาย รวมถึงของแจกของแถมอีกอย่างอื่นเพียบเลยนะครับ ก็จะมีสินค้าหลักอื่นๆอีกหลายอย่างนะครับ ที่ทางไทยพิพัฒน์ฮาร์ดแวร์ได้จัดส่งทั่วประเทศ เดี๋ยวผมจะพาไปดูต่อในคลิปที่สอง อี พี ถัดไปนะครับ